จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอแนะนำการคำนวณหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้ก็เข้ามาเต็มๆนะคะสำหรับหลักร้อยบนในงวดวันที่1สิงหาคมเพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันต่อนะคะสำหรับงวดวันที่16สิงหาคมนี้ว่าสำหรับสูตรคำนวณหลักร้อยบนของเรานะคะจะผ่านอีกหรือไม่นะคะ สำหรับสูตรคำนวณหลักร้อยบนของเรานี้นะคะทำได้ยาวมาแล้วนะคะยาวมากเลยนะคะสำหรับหลักร้อยบนของเราเพราะฉะนั้นสำหรับงวดนี้นะคะจะผ่านหรือไม่นะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ การคำนวณสูตรหลักร้อยบนของเรานะคะขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะเอาหลักแสนบวกหลักพันบวกหลักสิบบวกขอโทษนะคะบวกหลักร้อยครั้งที่3นะคะบวกหลักสิบ พูดไปผิดไปขออภัยนะคะท่านผู้ชมขออีกครั้งนะคะ เอาหลักแสนนะคะบวกหลักพันบวกหลักร้อยครั้งที่3นะคะบวกหลักร้อยครั้งที่4บวกกับ2บวกกับ7คงที่นะคะ การคำนวณในงวดนี้ในงวดวันที่1สิงหาคมนะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นเลข1เลข3และเลข0ผลรางวัลนะคะ3ตัวบนออก391เพราะฉะนั้นสำหรับหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะเลข3ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก391นะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณหลักร้อยบนของเรานะคะก็เดินมายาวพอสมควรนะคะท่านผู้ชม2 4 6 8งวดผ่านมาแล้วนะคะสำหรับงวดต่อมาก็เป็นงวดที่9นะคะ ไม่ทราบว่าสำหรับหลักร้อยบนของเรานะคะสูตรคำนวณนี้จะผ่านอีกหรือไม่นะคะสำหรับงวดวันที่16สิงหาคมนี้นะคะเรามารอลุ้นด้วยกันต่อนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะการคำนวณนะคะทางเราขอแนะนำการคำนวณนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อ หลักแสนนะคะเลข5 5บวก9 14 14บวก5 19 19บวก8 27 27ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก2ได้9 9บวก7นะคะได้16ได้เลขเด่น6สำหรับผลออกเรารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 63นะคะ สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนของเรานะคะที่เดินต่อนะคะคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข7เลข9และเลข6นะคะสำหรับสูตรคำนวณของเราที่เดินต่อในงวดวันที่16สิงหาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข7เลข9และเลข6นะคะสำหรับสูตรคำนวณหลักร้อยบนนะคะ ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นด้วยกันต่อ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะและเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะขอให้โชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ